ครับ สวัสดีครับ ผม Sarot Thodsaporn นะครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 นะครับ ตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ก็ช่วงเที่ยงของวันจันทร์ครับ มานำเสนอรถไถเล็กเก่าญี่ปุ่น ตัวนี้จะเป็นค่าย อิสกินะครับ เป็นเครื่องยนต์ของ อิซูซุนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ อิโตเมต ประมาณว่า รันเกียร์ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ก็ได้ ไม่มีเสียงดังนะครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับ ตัวนี้ครับ TL2700 ยางหลังจะเป็นขอบ 24 ยาง 124 ขอบ 24 นะครับ ยางหน้าจะเป็น 7-6 นะครับ ก็ รถไถ คันนี้ครับตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ หรือชื่อเรียกกันว่าร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 สาขา1นะครับ สาขา 2 ตั้งอยู่ตำบลชอนน้อยอำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ชื่อร้าน วิรัตแท็กเตอร์นะครับ ติดต่อสายตรงได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0819943569 นะครับ ร้านผมจำหน่ายทั้งรถไถเล็กเก่าบ้านเก่าญี่ปุ่นและคูโบต้าบ้านเราและอะไหล่ถอดของรถเกี่ยว คูโบต้าบ้านเราและอะไหล่ถอดของจำพวก 3408 3608 และจำพวกรถเก่าญี่ปุ่นด้วยนะครับ และรถบ้านด้วยนะครับ ซึ่งราคาจะไม่เท่ากันนะครับ และอะไหล่ใหม่ก็มีนะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อกับแฟนผม 0848821716 นะครับ และอุปกรณ์ต่อพ่วงของใหม่ของเก่า หรืออุปกรณ์เสริมเติมแต่งของรถไถทั้งเก่าบ้าน เก่าญี่ปุ่น และคูโบต้าบ้านเรานะครับ ทางร้านเรามีการบริการด้วยครับ ก็ ย้ำเบอร์โทรผมนะครับ ติดต่อกับผม 0999247348 ID Line JRR 2015 นะครับ เรื่องราคาเน้นโทรนะครับ ขอบพระคุณครับ